หลายคนอาจจะยังสงสัยนะคะว่า Centella Asiatica คืออะไร เดี๋ยวพลอยจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันแหละในวันนี้ Centella Asiatica นะคะ หรือในนามของซิก้า หรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของเจ้าใบบัวบกนะ เขาจะช่วยในเรื่องของการสมานแผลนะคะ ลดการอักเสบต้านเชื้อแบคทีเรียนะคะ และก็ยังช่วยเสริมคอลลาเจน ช่วยผิวแข็งแรงขึ้น วันนี้นะคะพลอยก็มีสกินแคร์ตัวหนึ่งนะคะ ที่กำลังเป็นที่นิยมนะคะ แล้วก็ยังมีสารสกัดจากเจ้า Centella ผสมอยู่ด้วยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ งั้นเราไปรับชมวิดีโอกันเลยค่ะ และสกินแคร์ที่พลอยอยากจะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือเจ้าแบรนด์ Skin หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ นะคะ Madagascar Centella Ampoule ซึ่งเจ้า Centella ที่เขาใช้นะคะ มาจากเกาะ Madagascar นะคะ ซึ่งมีความเข้มข้นมากเลยนะเพื่อนๆ มาในปริมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะ ซึ่งเป็นแบรนด์เกาหลีที่กำลังฮิตฮอตนะในขณะนี้เลยค่ะ หลายคนเนี่ยจะยังสงสัยนะคะว่าแอมพูคืออะไรนะคะ แอมพูนะคะก็คือสารสกัดที่ให้ความเข้มข้นมากกว่าเห็นผลชัดเจนมากกว่าเซรั่มนะคะ เขาจะมาในขวดสีเหลืองอ่อนนะคะ ที่มี drop นะคะ เป็นแบบ dropper สีขาวนะคะ แล้วก็ขวดเนี่ยเป็นขวดแก้วที่น้ำหนักมาก เนื้อจะเป็นเนื้อน้ำนะซึมเร็ว ลูบๆนี่ก็คือลงสู่ผิวได้แบบ ไวว่องนะคะ รู้สึกชุ่มชื้นนะคะ แต่ว่าตัวพลอยอ่ะใช้สอง drop นะคะ เพราะว่าพลอยผิวแห้งนะคะ แล้วพลอยก็อยากกู้ผิวด้วยนะคะ ก็เลยใช้สอง drop อะนะ แล้วก็รู้สึกว่าผิวดีขึ้นชุ่มชื้นขึ้นค่ะ ที่พลอยสนใจตัวนี้นะคะ ก็เพราะเห็นว่าเขารีวิวว่าช่วยให้รูขุมขนเล็กลงนะคะพลอยก็เลยอยากทดลองดูบ้างนะคะ คือเขาจะช่วยลดการอักเสบนะนะพลอยก็เลยตัดสินใจซื้อมา ซึ่งพลอยก็เห็นผลนะคะว่ารูขุมขนเนี่ยเล็กลงจริง แต่ว่าไม่ได้แบบหายแวบ เราก็ยังมีรูขุมขนอยู่นะคะ ก็ต้องใช้เวลารักษากันต่อไปเนาะ รูขุมขนเป็นสิ่งที่ทำให้หดตัวค่อนข้างยากนะคะ ส่วนในเรื่องของความชุ่มชื้นเนี่ยก็ให้เขาเต็มที่นะคะ เพราะว่าพลอยใช้สอง drop เนาะ ส่วนในเรื่องของลดการอักเสบนะคะ ก็ช่วยได้จริงนะคะ ตอนนั้นพลอยเป็นสิวบริเวณคางอะนะพลอยก็ใช้แบบหนักหน่วงก็ ทำให้ผิวพลอยเริ่มดีขึ้นนะคะ ยังช่วยเรื่องของรูขุมขนนะให้กระชับขึ้นนะคะ ผิวแข็งแรงขึ้น อันนี้พลอยเห็นผลนะคะ แต่ว่าต้องใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ ทุกคน เอาละค่ะพลอยก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนที่กำลังเล็งอยากจะซื้อตัวนี้อยู่นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พลอยด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ